สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมนำ รูปหล่อนะครับหลวงพ่อโสธรพิมพ์เล็กนะครับผมมาพร้อมกล่องเดิมนะครับ รุ่นสร้างพระอุโบสถปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับผม นี่ครับ มาพร้อมกล่องนะครับ เผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับอยากได้นะครับ นะครับนี่ครับลักษณะกล่องนะครับผมก็จะเปิดเปิดแบบนี้นะครับผม กล่องปี สองห้าสี่ห้า นะครับครับ เนื้อน่าจะเป็นเนื้อสำริดนะครับหลวงพ่อโสธรพิมพ์นี้นะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ เดี๋ยวส่องรายละเอียดให้เพื่อนพิจารณานะครับนี่ครับ นี่ครับสภาพนะครับ เป็นเนื้อสำริด นะครับผมจะเป็นสีออกดำๆนะครับ นะครับ นี่ครับลักษณะนะครับผม สวยคมชัดนะครับเล็กแต่ว่าสวยนะครับนี่ครับเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับอยากได้ไว้ไปใส่กรอบบูชาห้อยคอนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะซูมรายละเอียดให้เพื่อนพิจารณานะครับ นี่ครับลักษณะนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับเนื้อออกสีดำๆนะครับองค์เล็กๆนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับ ออกแบบได้สวยนะครับหลวงพ่อโสธรนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ นี่ครับ นะครับด้านหลังนะครับ นะครับด้านหลังมีการตะไบนะครับตะไบเก็บงานนะครับ ฝั่งด้านหลัง นะครับด้านข้างนะครับก็มีตะไบเก็บงานนะครับ นี่ครับแต่งได้สวยงามมากนะครับ นี่ครับด้านข้างก็มีการแต่ง ตะไบด้านหลังก็มีการแต่งตะไบนะครับ นะครับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวส่องรายละเอียดให้เพื่อนพิจารณานะครับ นะครับ ครับรอยตะไบนะครับด้านหลังนะครับเก็บงานนะครับ นะครับแต่งตะไบด้านล่างนะครับเขียนนะครับโสธรสองห้าสี่ห้านะครับ นี่ครับลักษณะนะครับ นะครับมาดูด้านข้างนะครับ นะครับด้านข้าง องค์เล็กๆนะครับ แต่ว่าสวยนะครับเม็ดพระศุกร์แบบนี้นะครับ ครับผิวสวยได้อายุนะครับ นะครับเห็นไหมครับด้านบนก็จะมีการร่องรอยการแต่งขอบข้างนะครับ แต่งตะไบขอบนะครับ เม็ดพระศกสวยคมนะครับองค์เล็กๆนะครับ นี่ครับใบหน้าคมชัดนะครับผม นะครับ รุ่นนี้นะครับตอกโค้ดอยู่ใต้ฐานนะครับนะครับเป็นโค้ดเลเซอร์นะครับหลวงพ่อโสธรนะครับ องค์นี้นะครับเลขโค้ดนะครับหกเจ็ด สี่เจ็ดนะครับ หกเจ็ดสี่เจ็ดแล้วก็เขียนโสธรนะครับผม นะครับอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็มีตะไบนะครับเห็นไหมครับตะไบเก็บนะครับอยู่ ล่างฐานนะครับจะมีร่องรอย การเก็บตะไบนะครับ นะครับรุ่นนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับอยากได้ไว้บูชานะครับ องค์นี้นะครับผมปล่อยให้บูชานะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับ ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทรับประกันแท้นะครับ นะครับ เอาไปใส่กรอบบูชาห้อยคอได้เลยนะครับผม รับประกันแท้มีโค้ดกำกับชัดเจนนะครับเป็นโค้ดเลเซอร์นะครับ นะครับ ครับถ้าเพื่อนๆพี่คนไหนสนใจนะครับก็ add ไอ ดี ไลน์มาได้นะครับหรือ โทรมาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้อยู่ข้างล่างคลิปนะครับ โอเคครับวันนี้ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวจะนำพระบ้านพระเครื่องนะครับมาลงแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆทุกวันนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับผม